แม่ค้าไม่รู้จะทำยังไงมันดินฟอกหางหมูไปหมดแม่ค้าพยายามแล้วแม่ค้าไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆไม่รู้จะคุยกับใครไม่รู้จะทำยังไงแล้วทำแล้ว
แม่มียางลบให้หนูเหรอไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเผื่อท่านไหนจะมาร้านปิดแล้วเนาะแม่ค้าสู้ไม่ได้แล้วจริงๆแค่เงินทุนจะลงของขายวันต่อวันแม่ค้าก็ยังไม่มีแล้วแม่ค้าชักหน้าชักหลังดึงนู่นโปะนี่ไปหมดแล้วข้าวของก็แพงขึ้นทุกวันพอตั้งหลัก
แม่หนูได้1 เต็ม 10
เก่งค่ะลูกเก่งค่ะข้าวของก็แพงขึ้นทุกวันพอแบบว่าได้มาเปิดร้านพอจะได้ตั้งหลักได้แต่กลับ ตลอดที่เปิดมายิ่งลบหนูไม่ได้คนมั่งมีหนูไม่ได้คนมีตังค์หนูเก็บเก็บเก็บแล้วก็สร้างร้านนี้ขึ้นมาหนูไม่ได้มีทุนสำรองเพื่อจะมาเกิดเรื่อง โรคระบาด ต้องหยุดร้านต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่น สุดท้ายก็มีแต่ภาระหนี้สินมันไปไม่ได้นะมันไปไม่ได้หนูไม่มีทุนพอที่จะไป หนูไม่รู้จะทำยังไง หนูถึงบอกว่าการเริ่มต้นใหม่ที่เริ่มจากศูนย์มันยังง่ายกว่าเริ่มต้นใหม่ที่ติดลบ ติดลบนี่มันไม่รู้จะไปยังไงจริงๆค่ะแค่กำลังใจกายอย่างเดียวสู้ไม่ได้จริงๆค่ะ ลูกก็ต้องเลี้ยงแฟนก็ป่วยไม่รู้เขาจะฆ่าตัวตายวันไหนหนูยังไม่รู้เลย ล่าสุดเขาไม่ เข้าไปในห้องเขาขังตัวเองแล้วหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงหนูพยายามเต็มที่แล้ว วันนี้จะเปิดร้านหนูก็ไม่มีทุนลงของ เด็กๆพนักงานก็นั่งรอกันเต็มหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเงินในบัญชีไม่เหลือที่จะลงของขายแล้วแค่จะลงของแค่ไม่กี่พันหนูยังทำไม่ได้เลย หนูไม่เหลืออะไรไม่เหลือแต่ลูกจริงๆแฟนหนูก็เป็นซึมเศร้าก็ขังตัวเองอยู่ในห้องหนูก็กลัว เพราะรอบที่แล้วเขาก็ผูกคอไปทีนึงแต่รอบนี้เขาขังตัวเองอีกแล้วหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว อาการเขาอุตส่าห์ดีขึ้นแล้วไม่เป็นอีก หนูไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ความฝันสิ่งที่สร้างทุกอย่างนะคะมันพังหมดแล้วนะคะพังหมดแล้วจริงๆแล้ววันนี้มันพังหมดแล้วจริงๆชีวิตครอบครัวก็พัง นะคะร้านก็พังนะคะ หนี้สินล้นตัวอีกยังไม่รู้เมื่อไหร่ หลังจากนี้จะยังไงต่อ ลูกก็ไม่รู้จะยังไง คนโตปีหน้าก็จะขึ้นม.1 แม่ยังไม่รู้จะยังไงเลยแค่ทุกวันนี้ค่าเรียนพิเศษแต่ละเดือนแม่ไหนไม่มีจ่ายเขาเลย เราทำทุกอย่างแล้ว เราพยายามปรับเปลี่ยนแล้วทำทุกอย่างแล้วจริงๆ เราพยายามสู้เพราะคำว่าลูกนี่แหละนะทำทุกอย่างให้มีวันนี้ได้เพราะคำว่าลูก อดทน
เมื่อวานนี้ที่บริเวณทำเนียบนั้นมีม็อบประชาชนหลายกลุ่มนั้นรวมตัวกันอย่างกว้างขวางเพื่อเรียกร้องพลเอกประยุทธ์แก้ไขปัญหาแล้วก็กลายเป็นการจุดชนวนการตั้งคำถามว่าภายใต้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นปัญหาของประชาชนต่างๆถ้าไม่มีการบุกเข้าไปเรียกร้องให้มีการแก้ไขนั้นก็จะไม่มีการทำอะไรเลยหรืออย่างไรนะครับดังนั้นวันนี้บรรยากาศที่ทำเนียบก็เป็นแบบที่คล้ายๆกับเมื่อวานนั่นก็คือไม่มีการตอบคำถามของสังคมนะครับไม่มีการแสดงปฏิกิริยาที่ไหนอย่างไรนะครับรายงานข่าววันแรกของนายกที่ทำเนียบนั้นมีเพียงข่าวการ เข้าพบนะครับของคุณหญิงแสงเดือน ณ นครประธานกรรมการมูลนิธินะครับ สงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกในพระราชูปถัมภ์นะครับซึ่งก็มีการจำหน่ายดอกป๊อปปี้นะครับที่คนไทยรู้จักกันดีมีรายงานว่าในการเข้าพบของมูลนิธิดังกล่าวนั้น พลเอกประยุทธ์สีหน้าไม่สดชื่นอิดโรยมีการยอมรับกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ว่าเหนื่อยนะครับแต่ก็ต้องทำงานต่อมีอาการไอเป็นระยะไม่ทราบว่าเกิดจากการแพ้อากาศหรืออะไรนะครับและในสุดก็ไม่ได้มีการพบกับสื่อยังคงเก็บตัวอยู่ที่ตึกไทยคู่ฟ้าแต่ว่าการสื่อสารนะครับของคุณธนกรซึ่งกลายเป็นคนเดียวที่ทำหน้าที่ทำให้คนไทยรู้ว่าพลเอกประยุทธ์ยังอยู่ในโลกนะครับก็มีการสื่อสารว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์ค่อนข้างปลื้มปริ่มนะครับกับการเกิดโครงการคนละครึ่งเฟส 4ที่มีคนไทยใช้เยอะนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกติมีตังค์ให้ใช้ ช่วยจ่ายฟรีครึ่งหนึ่งใครๆก็ใช้เยอะนะครับแต่ว่าโดยสไตล์พลเอกประยุทธ์นะครับถ้าคนละครึ่งใช้เยอะก็จะภูมิใจว่าเป็นผลงานของตัวเองนะครับคุณธนกรบอกว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์มีความสุขที่เห็นคนไทยใช้ บัตรใช้โครงการคนละครึ่งค่อนข้างมากนะครับแล้วก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์วันนี้นะครับท่านผู้ชมที่เป็นคนทำมาหากินนะครับเป็นนักธุรกิจหรือเป็นคนที่ค้าขายนะครับ ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็ใจเย็นๆนะครับพลเอกประยุทธ์พูดผ่านคุณธนกรว่าค่อนข้างพอใจกับสถานการณ์เศรษฐกิจไทยในเวลานี้ พอใจกับเศรษฐกิจไทยในช่วงต้นปีนะครับ ปัญหาสินค้าราคาแพงเริ่มคลี่คลายผมไม่รู้ว่าพลเอกประยุทธ์อยู่ประเทศเดียวกับผมหรือเปล่าวันนี้ผมกินหมูกรอบจานละ70นะครับท่านอาจจะอยู่คนละประเทศกับคนไทยนะครับท่านบอกว่าสินค้าราคาแพงเริ่มคลี่คลายการระบาดของโควิดควบคุมได้การใช้จ่ายของประชาชนทยอยฟื้นตัวนะครับเชื่อมั่นว่าโครงการคนละครึ่งจะกระตุ้นเศรษฐกิจไทยในช่วงต่อจากนี้ไปได้อย่างดีเศรษฐกิจกำลังจะกลับมาหมุนเวียนใหม่อย่างคึกคักนั่นก็คือการประเมินของพลเอกประยุทธ์นะครับขณะที่ในสภาเองนั้นการประชุมของพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับมีการพูดหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจะมีการอภิปรายรัฐบาลโดยมีการลงมตินะครับหรือแม้กระทั่งการประเมินแนวโน้มการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในด้านต่างๆของรัฐบาลคุณสงครามกิจเลิศไพโรจน์ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อชาตินะครับอดีตเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์และคุณพิชัยนฤทธพันธ์ของพรรคเพื่อไทยนั้นออกมาวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นเศรษฐกิจไว้คล้ายๆกันนะครับคุณสงครามพูดว่าสถานการณ์เศรษฐกิจในเวลานี้พลเอกประยุทธ์กำลังนะครับจับมือกับเจ้าสัวฉวยโอกาสซ้ำเติมปัญหา ประชาชนมีอำนาจบริหารพลเอกประยุทธ์บริหารอำนาจตัวเองมากกว่าบริหารประเทศปล่อยให้เจ้าสัวนายทุนขึ้นราคาสินค้าตามใจชอบจับมือกับคนมีตังซ้ำเติมน้ำมันขึ้นราคารายสัปดาห์เดือนเดียวน้ำมันขึ้นราคา5รอบพลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลไม่สนใจการลดภาระประชาชนเพิกเฉยต่อความเดือดร้อนของประชาชนแล้วก็มีการพูดว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับการอภิปรายก็คงไร้ค่าเพราะพลเอกประยุทธ์ได้แสดงตัวแล้วว่าจะลอยตัวหนีปัญหาอวดฉลาดนะครับตอนนี้นะครับคุณสงครามบอกว่าพลเอกประยุทธ์คือภาระของประชาชนควรจะพิจารณาตัวเองหรือลาออกไปนะครับเช่นเดียวกับคุณหมอชลน่านซึ่งวันนี้ก็มีการให้สัมภาษณ์ ที่สภานะครับตอบโต้คุณไพบูลย์นิติตะวันแต่ว่ามีประเด็นหนึ่งที่ น่าสนใจและน่าจับตามองผู้สื่อข่าวถามคุณหมอชลน่านว่าศึกอภิปรายรอบนี้นะครับสถานการณ์การเมืองจะมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่อย่างไรนะครับมีการพูดกันว่าขอให้จับตาดูบทบาทคุณธรรมนัสนะครับว่าถ้าคุณธรรมนัสซึ่งตอนนี้ยังอยู่กับฝั่งรัฐบาลนั้นหากฝ่ายค้านเปิดอภิปรายนะครับไม่ว่าจะเป็นในรอบนี้หรือว่าในเดือนพฤษภาคมแล้วอยู่ดีๆคุณธรรมนัสประกาศตัวออกจากรัฐบาลมาอยู่กับฝ่ายค้านนั้นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็จะล่มกลางสภาทันทีนี่น่าจะเป็นหนึ่งในท่าทีสำคัญครั้งแรกๆที่พรรคเพื่อไทยหรือคุณหมอชลน่านตอบว่าบทบาทคุณธรรมนัสคือจิ๊กซอว์สำคัญที่อาจจะทำให้การเมืองเปลี่ยนแปลงได้นะครับส่วนเรื่องของบรรยากาศทางเศรษฐกิจของประชาชนนะครับขณะที่พลเอกประยุทธ์สื่อสารผ่านคุณธนกรว่าปลื้มใจที่คนไทยใช้คนละครึ่งกันเยอะเศรษฐกิจไทยกำลังฟื้นตัวนั้นเกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเสียใจนะครับเจ้าของร้านชาบูชื่อดังที่เคยเป็นที่รู้จักนะครับจากการทำธุรกิจ SME แล้วก็ประสบปัญหาแต่ค่อยๆฟื้นตัวคือร้านโกดังชาบูย่านตลาดพลูนะครับวันนี้ชาบูดังนะครับประกาศปิดกิจการแล้วเจ้าของล่ำให้ไปต่อไม่ไหวไม่มีเงินทำร้านต่อไม่มีเงินส่งลูกก็ป่วยแฟนก็เป็นโรคซึมเศร้าตอนนี้ถึงขั้นกังวลว่าแฟนตัวเองจะต้องทำร้ายตัวเองจากการที่ร้านต้องปิดกิจการแล้วนะครับนี่คือบรรยากาศของคนค้าขายทำมาหากินที่นายกยืนยันว่าเศรษฐกิจไทยค่อยๆฟื้นตัวส่วนความเป็นจริงของประชาชนนั้นสวนทางกับการหลอกตัวเองของคนในทำเนียบ